สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกวันพฤหัสศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะสามสิบนาทีพื้นที่การสื่อสารของภาคพลเมืองที่คุณผู้ชมทางบ้านร่วมปักหมุดกำหนดเนื้อหาเล่าเรื่องเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราขยายให้ค่ะเรื่องเล่าที่เราจะขยายใหญ่ในวันนี้เป็นโจทย์ความเหลื่อมล้ำที่พูดกันบ่อยๆโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำในระบบการศึกษาไทยนะคะยิ่งวันเปิดเทอมการเรียนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบผ่านไปสัปดาห์กว่าๆแล้วหลังห่างหายไปนานกว่าสองปีความเหลื่อมล้ำยิ่งเห็นชัดเจนมากขึ้นและปัญหาการศึกษาในสถานการณ์โควิดก็ผุดขึ้นมาในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวใกล้ตัวที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้และหลายคนปักหมุดรายงานเข้ามากับแอปพลิเคชัน C-site นะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกหลายพื้นที่ค่ะหมุดนี้รายงานจากจังหวัดตากนะคะคุณชวลิตวิกุลชัยกิจค่ะ ปักหมุดรายงานภาพนี้ของชาวบ้านที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะจุดนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นในภาพจะเห็นต้นพริกเห็นคนเก็บพริกและเห็นน้ำเจิ่งนองเต็มไปหมดค่ะ เกษตรกรต้องเร่งเก็บพริกสดขายให้ทันเวลานะคะก่อนที่จะเหี่ยวเฉาเพราะตอนนี้รากเน่าจากน้ำป่าและแม่น้ำเมยที่ไหลล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชุมชนและแปลงพริกของเกษตรกรในพื้นที่ค่ะหลังจากที่ไปเจอสถานการณ์ว่าฝนตกหนักติดต่อกันในช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานี่เป็นภาพการปรับตัวของคนในพื้นที่ลองฟังเสียงเกษตรกรที่นั่นค่ะ
พอมันอมน้ำปุ๊บก็พริกมันก็จะตายเหี่ยวไปเรื่อย
มันจะเหี่ยวไง
อ๋อเหี่ยว
ๆครับ
จะตายต้นเลย
หลายต้นเลยนะ
ทั้งต้นตายเป็นต้นต้นไป
อืม
มันจะตายทีละต้นทีละต้นทีละต้นที่นั่นไหนที่นั่นไหนไปเลย ไม่ใช่ที่เดียวหมดนะ ที่นางขามแล้วก็แบบน้ำไม่ท่วมนี่นะมันจะถ้านักขามเนี่ยมันจะตายทีละต้นทีละต้นค่อยๆตายไป
ก็เดือดร้อนอยู่ครับแต่ก็ทำยังไงไม่ได้เลย
<laughs> ตัววันนี้ลูกเมียร้องไห้นั่น
ไม่เคยมีปีนี้นี่โหแย่เลย
อ่าเพิ่งเจอใช่ไหมฮะ
ค่ะเพิ่งเจอ
ลงทุนไปเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ละลงทุน
โอ้ ถ้าคิดเฉพาะเออค่ายาค่าป่วยนี่นี่ ใกล้สองแสนแล้วแสนกว่าๆแล้ว ค่ายาค่ายาค่าป่วยอย่างเดียวนะ
พอมาก ลงทุนเยอะด้วย เสียดายนะ ไม่มีตังค์เลยนะ ปุ๋ยยาก็เซ็งมาติดหนี้เยอะแล้ว ติดหนี้เยอะไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาแล้วมั้ง
อืม
ทำไปขาดทุนไปค่ะต้นทุนสูงนะคะทั้งเรื่องค่าปุ๋ยค่ายาเกษตรกรบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินใช้หนี้แล้วค่ะเสียหายหนัก และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือสวนพริกกว่าห้าร้อยไร่นะคะชาวบ้านต้องเร่งเก็บส่งขายภายในสองวันค่ะไม่งั้นเน่าเสียพอขั้วมันดำพ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่มารับซื้อถึงหน้าสวนเขาก็จะไม่รับซื้อนะคะดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาทองสองวันต้องรีบเก็บค่ะ เห็น